มีอะไรเหรอคะคุณบุตรทำไมทำหน้าตาอย่างนั้นล่ะ ถ้าคุณบุตร อยากไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ ของคุณคนดีเธอก็ไปเถอะค่ะ จอยดูแลตัวเองได้ จอยจะรอคุณบุตรอยู่ในห้องนี่แหละ แล้วก็คงอยู่ที่นี่ได้ไม่นานเพราะคุณเกตเธอคงพาจอยกลับไปที่ไร่ตะวันรัก ถึงแม้นจอยจะแพลนไว้แล้วว่า จะนอนกอดคุณบุตรอีกคืนนะคะ แต่คิดว่าวันนี้คงไม่สะดวกเท่าไหร่ ค่ะคุณจอยคิดว่าคงต้องเป็นอย่างที่คุณจอยพูดนั่นแหละค่ะ บุตรเป็นห่วงคนดีจังเลยไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะยังไงกับพี่เกด เมื่อ7 ปีที่แล้วก็ครั้งหนึ่ง ที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ปลื้มพี่เกดเธอ จนเป็นเหตุให้ความรักในครั้งนั้นของทั้งสองต้องหยุดชะงักลง ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นหวนกลับมาอีกมีหวังเพื่อนของบุตรคงมีอันต้องเป็นบ้าเป็นหลังไปอีกครั้งแน่ คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากันจนเป็นปมเชือก ด้วยคุณในหัวใจว่าความรักของเพื่อนรักจะไม่ได้รับการยอมรับ จากบุพการีครั้ง คุณบุตรอย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมไปสิคะ จากที่จอยสังเกตเมื่อมื้อเย็นนี้คุณพ่อกับคุณแม่ของคุณคนดีก็ดูปกติดีนี่คะ อาจจะมีบ้างที่ตกใจเมื่อคุณคนดีเธอ หอมแก้มคุณเกตโช ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านรับไม่ได้ คงมีโวยไปแล้วล่ะค่ะ คุณคนดีเธอก็ดีนะคะชัดเจนมาก ปกป้องและคอยให้กำลังใจคุณเกตแบบสุดๆจนคนรอบข้างรับรู้ได้ ถึงแม้นไม่ได้พูดออกมาเป็นคำพูดแต่การกระทำก็บ่งบอกได้ว่า คุณคนดีเธอรักคุณเกตเธอมาก จอยเธอคิดว่าทั้งสองคนต่างคนต่างรอคนอีกคนอยู่เสมอมา เพราะคิดว่าเมื่อทั้งสองเลือกปล่อยมือกันเมื่อครั้ง7 ปีที่แล้ว ถึงแม้ในความคิด จะไม่เป็นไร แต่เธอเชื่อทั้งสองไม่ยอมที่จะปล่อยมือกันเลย หลายๆคนอาจไม่รู้ความหมายของการรอคอยในมุมมองของใครอื่น เมื่อความรู้สึกยังอยู่ที่เดิม หมายถึงหัวใจ ไม่ไกลไปกว่านั้น แต่กลับมาเข้าใกล้กันมากกว่าเดิม นั่นมันก็คือความหมายของการให้โอกาสตัวเอง คุณบุตรคะ จอยดีใจมากเลยนะคะ ที่คุณเกตมีความรักและคนรักของเธอนะคะ เพราะที่ผ่านมาถึงแม้นคุณเกตจะทำงานทุกอย่างในหน้าที่ ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ทุกคนในไร่ตะวันรัก ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขสบาย ผลผลิตในไร่ก็ให้ผลรายได้อีกเท่าตัวแทบจะทุกปี เกษตรกรรอบๆไร่ ก็พลอยได้ผลประโยชน์ไปด้วย เพราะคุณเกตเธอเน้นในเรื่องการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต และผู้บริโภคปลอดภัย สินค้าอะไรที่ออกจากไร่เป็นที่ต้องการแทบทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นพืชผลหรือพืชไร่ ครั้นพอเกษตรกรที่มาดูงานในไร่ตะวันรักทำตามทางไร่ของเรา ก็ได้ผลผลิตที่ไม่ต่างกันเลยค่ะ แถมคุณเกตเธอยังรู้ว่าสินค้าที่ผลิตได้ จะนำไปขายที่ไหนถึงจะได้ราคาดี เห็นพูดกับจอยนะคะ ว่าปีนี้คุณเกตจะจัดตั้งกลุ่มเกษตรกรขึ้นมา เพื่อทำเป็นกลุ่มรัฐวิสาหกิจ ต่อรองกับทางราชการจัดส่งผลผลิตส่งออกไปขายที่ต่างประเทศนะคะ โปรเจกต์นี้ถือว่าใหญ่มาก ถ้าเป็นไปได้อย่างที่คุณเกตเธอคิด เกษตรกรในอำเภอของเรา มีอันต้องลืมตาอ้าปากได้อย่างเป็นแน่ค่ะ แค่ลดต้นทุนเรื่องของปุ๋ยลงได้ เกษตรกรที่ตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยน้ำชีวภาพเหมือนไร่ตะวันรัก ก็มีคุณภาพที่ดีขึ้นมากเลย ยิ่งถ้าคุณเกตเธอมีคุณคนดีอยู่ข้างๆกายด้วยแล้ว คอยให้กำลังใจ จอยคิดว่า คุณเกตเธอคงพาเกษตรกรในอำเภอของเราไปได้ไกลอย่างแน่นอน ค่ะคุณจอย บุตรก็เชื่ออย่างนั้นค่ะ และบุตรก็ดีใจมากๆด้วย ที่คนดีเพื่อนรักของบุตรกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง ในช่วงที่มีพี่เกดเข้ามาในชีวิต ก่อนอื่นเรามาช่วยกันลุ้นนะคะ และขอให้ความรักของทั้งสอง ระหว่างพี่เกดกับคนดี ให้ผ่านด่านคุณพ่อคุณแม่ไปให้ได้ดีกว่านะคะ แต่บุตรว่าคืนนี้คุณจอยไม่ต้องกลับไปที่ไร่ตะวันรักหรอกนะคะ อยู่ให้บุตรกอดอีกคืน จะไม่เป็นการดีกว่าหรอคะ เสียงหวานออดอ้อน พร้อมกันนั้น ก็รั้งให้อีกคนมาอยู่ในอ้อมกอดจนได้ คุณบุตร จอยก็บอกแล้วนี่คะ ว่าต้องกลับไร่ตะวันรัก ไปเป็นเพื่อนคุณเกดเธอ คุณพ่อคุณแม่ของคุณคนดีอยู่ คุณเกดเธอคงไม่กล้า ค้างที่นี่หรอกค่ะ เฮ้ย แต่ว่าครอบครัวของคุณดี คงมีเรื่อง ให้คุยปรับความเข้าใจกันอยู่อีกนาน คุณจอยมาช่วยคลายเครียดให้บุตรหน่อยสิคะ นะนะนะ คิดกังวลกับเพื่อนนานๆ ชักเริ่มตึงไปทั้งตัวเล่า ปวดโน่นนี่นั่นไปหมด ถ้าเกิดบุตรได้คุณจอยนวดให้คงจะดีไม่น้อย นะ คุณบุตรน่ะ จะใช้ให้จอยนวดให้ แล้วก็หาโอกาส รังแกจอยใช่ไหมล่ะคะ จอยรู้หรอก เพราะคุณบุตรใช้มุกนี้อยู่บ่อยครั้ง ดวงตาคู่งามจ้องมองคน คอยจ้องเอาเปรียบตาเขม็ง แต่ ก็นะ จอยคิดว่าจอยเข้าใจ วันนี้จอยใจดี เห็นว่าลุ้นกับเพื่อนรักจนตัวโก่ง ไหน ปวดตรงไหน จอยจะนวดให้ ดวงตาคู่งามจ้องมองสบประสาน คนถูกถามในตาพาวระยับ ฉาบฉายความเริงร่าขึ้นมาในครามครัน ด้วยรับรู้ว่าเธอจะถูกปฏิบัติ เข้าสู่ถึงความผ่อนคลายได้มากมายสักแค่ไหน เมื่อเธอคนของหัวใจได้เอ่ยปาก มีเหตุให้เธอสุขมากกว่าสุขที่ได้ถูกปฏิบัติ สุดท้ายห้องทั้งห้องก็ถูกจุดขึ้นด้วยไฟเสน่หาจนเร่าร้อน air condition ที่ว่าเย็นก็ไม่สามารถช่วยลดอุณหภูมิลงได้เลยในเวลานี้ ซึ่งต่างจากห้องโถงชั้นล่าง ที่ตอนนี้กำลังปะทุเดือด ไปด้วยไฟโทสะ ที่ไม่รู้ว่าจะหาจุดสิ้นสุดลงได้อย่างไรกัน นี่ หนูเกด หนูกลับมาหาลูกสาวของฉันได้ยังไงกัน เราคุยกันเข้าใจแล้วไม่ใช่เหรอ ดวงตาคู่เฉียบ มองสบประสานกับคนตรงหน้าตาเขม็ง ค่ะ คุณแม่ เกดเข้าใจ และยอมรับว่าเคยรับปากกับคุณแม่ไว้ว่าจะอยู่ให้ไกล ห่างจากน้องคนดี นั่นมันก็ตั้งเกือบ7 ปีแล้วนะคะ เกดทำตามที่คุณแม่ต้องการทุกอย่างเลย แต่ตอนนี้เกดได้มาเจอกับน้องคนดีอีกครั้ง ถือว่าเป็นพรหมลิขิต ก็อาจจะเป็นได้ และเกดก็ได้ค้นพบหัวใจของเกดแล้วว่า เกดไม่เคยจะลืมน้องคนดีได้เลย เคยรักมากเช่นไร ก็ยังรักมากเช่นนั้น หนูไม่รู้เหรอ เมื่อเธอจากลูกคนดีไป คนดีต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตั้งนานน่ะ และ ผลการเรียนก็ตกต่ำลงเรื่อยๆ คิดว่าสาเหตุก็คงมาจากหนูนั่นแหละ ดวงตาคู่เฉียว จ้องมองหญิงสาวตรงหน้า ตาไม่กระพริบ เอ๊ะ คุณมังออน คุณใจเย็นๆสิ คุณอยากให้ลูกสาวกลับไปมีอาการนั้นอีกครั้งเหรอ คุณมังออน คุณก็รู้ว่า กว่าที่เราสองคนจะนำพาให้ลูกสาว ผ่านช่วงวิกฤตนั้นมาได้ มันยากสักแค่ไหน แล้วคุณ ยังเคยบอกกับผมไว้ไม่ใช่เหรอ คุณจะทำทุกวิถีทางที่จะไม่ให้ลูกสาวของเรากลับไปมีอาการนั้นอีกแล้ว แต่สิ่งที่คุณกำลังทำและพูดอยู่ตอนนี้กับหนูเกด ดูเหมือนคุณจะทำให้เหตุการณ์มันกลับไปซ้ำรอยอีกนะคุณบังออน เสียงคมเข้มดังขึ้นมากกว่าปกติ เพื่อหวังให้ภรรยาสุดที่รักได้คิด และเลือกสติเจ้าหล่อนให้กลับมา จากเมื่อก่อนเขาเอาแต่นิ่งเงียบ มอบทุกอย่างให้ภรรยาเป็นคนตัดสินใจ ถึงแม้นหลายๆเรื่องเขาจะไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่ แต่เขาก็ให้เกียรติภรรยา ให้เป็นผู้ตัดสินใจ กรณีนี้กลับต่างไป อนันทชัยจะไม่ยอมอีกต่อไปแล้ว ที่จะให้ลูกสาวสุดที่รัก ต้องกลับมามีอาการป่วย จนต้องพึ่งคุณหมอจิตเวชอีกครั้ง เพราะความทุกข์นั้น มันได้ทำให้ครอบครัวของเขาเข้าโหมดแห่งการไม่มีความสุขเลยในช่วงเวลานั้น อนันทชัยรู้ว่าคนเรามีจุดที่อันตรายที่สุดก็คือจุดที่ใครก็เตือนไม่ได้ รวมถึงการที่คนเราไม่มีเป้าหมายแห่งการลืมตา หรือที่เรียกว่าสภาวะเบิร์นเอาท์ และการที่คนเราที่เคยผ่านความเจ็บปวดมาเยอะ ผิดหวังมามาก เพื่อเป็นการปกปิดตัวเองจำต้องฉีดยาชาให้กับหัวใจของตนเอง ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเคยเกิดขึ้นกับลูกสาวเขาแทบจะทุกอย่าง และเขาจะไม่ยอมให้ความรู้สึกเหล่านั้นกลับย้อนมาทำร้ายลูกสาวเขาอีกครั้งอย่างแน่นอน คุณน่ะ คุณอนันตชัย ฉันก็กำลังจะพูดอยู่กับหนูเกตเธออยู่นี่แหละ คนดี แม่ขอพูด ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย และแม่ขอคุยกันเป็นการส่วนตัวกับหนูเกตนะ สุดท้ายระเบียงหลังบ้านก็ถูกใช้งาน โดยไม่มีใครทานความต้องการของตุลาการของบ้านได้ แต่ไหนแต่ไรบังออนมักได้สิทธิ์ตัดสินใจแบบเบ็ดเสร็จ ของปัญหาต่างๆในครอบครัวเสมอ อย่าคิดอะไรมากเลยนะลูกพ่อ พ่อคิดว่าแม่เขาก็แค่มีข้อตกลงกับหนูเกดก็เท่านั้นแหละ เพราะช่วงหลังๆมานี่ พ่อกับแม่คุยกันอยู่บ่อยครั้ง เรื่องความสุขของลูก พวกเรามาหาหนูวันนี้ หลังจากไม่ได้เจอลูกมา1 เดือน พ่อรับรู้ได้ว่าลูกของพ่อมีชีวิตชีวา และใช้พลังแห่งความสุขออกมามากมายเลย ซึ่งพ่อไม่ได้เห็นโมเมนต์นี้ของลูกมานานแล้วรู้ไหม รอยยิ้มละมุนอบอุ่น กระจายอยู่เต็มดวงหน้า คนดีโผตัวเข้ากอด บุพการีอย่างสุดรัก ค่ะ คุณพ่อ หนูมีความสุขมากที่พี่เกดเข้ามาในชีวิตอีกครั้งนะคะ ดีใจมากๆเลยที่คุณพ่อให้โอกาสพี่เกดนะคะ ดวงตาคู่งามเอ่อลื้นขึ้นด้วยหยดหยาดน้ำใสๆ ก็เพราะรักคำเดียวนี่แหละลูก ขอแค่ลูกของพ่อมีความสุข พ่อยอมได้ทั้งนั้นแหละ ฝ่ามือหนายกขึ้นลูบเบาๆที่ศีรษะกลมทุยของลูกรัก อย่างหวังสื่อถ่ายความรู้สึกออกไปให้รับรู้ คนดีเธอรับรู้ถึงความรักนี้ได้ดีต่อให้เธอเกิดความผิดหวังซ้ำซากจนทำให้ที่ผ่านมา เธอกลายเป็นคนแข็งกระด้างดูไม่มีชีวิตชีวาใช้ชีวิตให้ผ่านไปแค่วันๆ แต่สิ่งนั้นมันก็มอบความเข้มแข็งจนน่าเหลือเชื่อ กลับมาให้เธอเฉกเช่นเดียวกัน พี่เกดคะ คุณแม่ พูดอะไรกับพี่เกดคะ ทำไมพอหลังจากพูดคุยกันเสร็จแล้ว คุณแม่ถึงชวนคุณพ่อเดินทางกลับบ้านไปเลยนะคะ คนดียังคิดอยู่เลยว่าคุณพ่อคุณแม่จะพักค้างกับคนดีในคืนนี้ <laughs> ถ้าอยากให้พี่เกดเล่าให้ฟัง ขอพลังให้พี่เกดหน่อยสิคะ เพราะใช้พลังงานวัดไปมากเหลือเกินนะคะ กว่าที่คุณแม่ของน้องคนดีจะยกลูกสาวสุดรักสุดหวงให้กับพี่เกดดูแล ฮะ อะไรนะคะพี่เกด พี่เกดพูดอะไรคะ คุณแม่ใจอ่อน กับพี่เกดแล้วเหรอคะ แล้ว คนดีละล้ำละลักแทบไม่เป็นภาษา ดวงตากลมโตเบิกกว้างจ้องมองหญิงคนรัก ด้วยรู้สึก Amazing สุดๆที่ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะได้ไปต่อ ทำไมคุณแม่น่ารักที่สุดอย่างนั้นล่ะคะ ถ้าที่พี่เกดพูดมาจริงอย่างว่าคนดีคงต้อง modify ตัวเองให้เร็วที่สุดแล้วล่ะค่ะ ที่คุณแม่บอก ถ้าผมคนดียาวจนถึงกลางหลังวันไหน เราสองคนจะได้รับอนุญาตให้แต่งงานกันนะคะ คนดีจะประโคมทรีทเมนต์ให้เยอะเลยล่ะค่ะ คนดีจะได้เป็นเจ้าของพี่เกดให้ไวๆ <laughs> ร้องคนดีน่ะ บทจะใจร้อนใครก็รั้งไม่อยู่นะคะ พี่เกด ไม่ห่างไปไหนหรอก พี่เกดจะอยู่ตรงนี้ตรงข้างๆน้องคนดีเสมอค่ะ ดีนะคะที่คุณแม่ท่านเข้าใจในความรักของเรา พี่เกดจะพยายามรักษาคำมั่นที่ให้ไว้กับท่าน อย่างสุดความสามารถค่ะ ว่าพี่จะใช้เวลาทั้งหมดของชีวิต ทำให้น้องคนดีมีความสุขที่สุด เอาเป็นว่าวันนี้ เรามาซ้อมเข้าหอกันก่อนดีกว่าไหมคะน้องคนดี พอถึงเวลานั้นแล้ว น้องคนดีจะได้ไม่ต้องเก้อเขินนะคะ เกษินีพูดพลางขยับตัวเข้าหาอีกคนมากกว่าเดิมแถมอ้อมกอดสุดแสนอบอุ่นก็กระชับเข้าหาตัวมากขึ้น <laughs> เจ้าเล่ห์มากเลยนะคะพี่เกด นิ้วเรียวยกขึ้นบีบเบาๆจมูกรั้นของคนพี่อย่างหวังหยอกเอิญ แล้วรออะไรอยู่ล่ะคะ ดึกมากขนาดนี้เดี๋ยวก็ตื่นขับรถกลับไร่ตะวันรักไม่ไหวอย่ามาโวยกับคนดีแล้วกัน <laughs> ไม่หรอกพี่น่ะ สวยถึกและบึกบึนออก ข้อนี้พี่เกดเชื่อว่าน้องคนดีก็รู้ดีอยู่แล้ว มามะ เรามาซ้อมเข้าหอกันเลยแล้วกันนะคะ เชื่อว่าน้องคนดีต้องชอบแน่ๆเลย กับลีลารักของพี่ในวันนี้ แบะ จ้างให้ก็ไม่เชื่อ จมูกงามย่นเข้าหากัน หวังประชดเจ้าของอ้อมกอด กลับไปอยู่ในที งั้นเราเริ่มพิสูจน์ ในสิ่งที่พี่เกดพูด เลยดีกว่านะ เชื่อว่าน้องคนดีต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ กับลีลารักในวันนี้ของพี่ แหวะ จ้างให้ก็ไม่เชื่อ จมูกงามย่นเข้าหากันหวังประชดเจ้าของอ้อมกอดกลับไปงั้นเรามาเริ่มพิสูจน์กันดีกว่านะคะ เมียรักของพี่เกด สุดท้ายความสุขสุขล้นก็ต่อเติมทุกจังหวะของทั้งสอง ไฟแห่งเพลิงเสน่หาต่อเติมความสุขให้กันและกันอย่างอิ่มเอม ความสุขเมื่อมันมาถึงจุดแห่งความเหมาะสมมันก็นำพาสิ่งที่คิดว่าคนเราจะไม่เจอกับมันอีกครั้ง ตอบโจทย์ทฤษฎีของการมีอยู่เพราะชีวิตของคนเรา ทุกคนนั้นสามารถเป็นอิสระและผาสุกได้ แต่ผู้คนส่วนใหญ่ได้สูญเสียชีวิตเช่นนั้นไป ซึ่งหนทางสู่ความอิสระและผาสุกนั้นมีอยู่ที่ใจของเราเอง เพียงแต่หันกลับมาดูที่ใจ ให้ความรู้ตัวมาแทนที่ความหลง และเปลี่ยนจากการยึดมาเป็นการคลาย จากแยกมาเป็นวาง จากวุ่นมาเป็นว่าง จากวิ่งมาเป็นหยุด ความทุกข์ก็จะกลายไม่เป็นทุกข์ และนำไปสู่ความสุขในที่สุด เหมือนกับชีวิตของทั้งเกษินีและคนดีได้ร้อยเรียงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต อุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาทำให้พวกเธอได้เรียนรู้และพร้อมที่จะก้าวออกไปใช้ชีวิตที่เหลือในโลกใบนี้ไปในทุกจังหวะ ของชีวิตคู่ที่กำลังจะก่อเกิด จบแล้วนะคะกับนิยายไร่ตะวันรักของ JR ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ JR จนถึง EP สุดท้ายเนี่ยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับฟังนิยายของ JR นะคะ ด้วยรัก JR ค่ะ